อาจจะต้องศึกษาความรู้พื้นฐานที่ควรมีในสายงานของ Data นะคะ แล้วก็สำรวจตัวเองว่าเรามีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนอะไรนะคะ ก็จะทำให้มีทิศทางในการเตรียมตัวมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองอยากจะทำตำแหน่งไหนในสายงานของ Data ก็อาจจะต้องลองฝึกฝน skill พื้นฐานของสายงาน Data ในหลาย ๆ part ดูค่ะ เพราะว่าการฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำจริงนะคะ ก็จะช่วยทำให้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้นค่ะว่าตัวเองอยากจะไป way ไหนในสายงานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมีจากทีม Marketing นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ STalk EP 6 ในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ guest ของเราจะมาแชร์มุมมองในหัวข้อ อยากทำงานสาย Data ต้องเตรียมตัวอย่างไรค่ะ เรามาเริ่มพูดคุยกับน้องแนนสุพิศรา Data Engineer จาก STelligence กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไร จบจากคณะอะไร แล้วตอนนี้ทำงานตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ค่ะชื่อสุพิศราโรจน์วิรงรองนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ จบจากสาขาวิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงธุรกิจคณะไอทีลาดกระบังค่ะ ตอนนี้กำลังทำตำแหน่ง Data Engineer ค่ะ
หลายคนอาจจะยังสงสัยในสายงาน Data อยู่ อยากให้น้องแนนช่วยสรุปความแตกต่างคร่าวๆของ Data Analyst Data Scientist Data Engineer หรือเล่าภาพรวมให้หน่อยค่ะว่าสายงาน Data แบ่งเป็นแบบไหนบ้างคะ
จริงๆ แล้วนะคะในสายงานของ Data ก็ยังมีตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงลงไปอื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะแต่ชื่อตำแหน่งที่คุ้นหูกว่าก็อาจจะเป็น3ตำแหน่งนี้ค่ะโดย Data Analyst นะคะก็จะมีหน้าที่ในการนำข้อมูลมาวิเคราะห์หา Insight เพื่อแก้ไขปัญหาหรือสนับสนุนการตัดสินใจผ่านเครื่องมือต่างๆ ค่ะเช่น Tableau หรือว่า Power BI ค่ะส่วน Data Scientist นะคะก็จะมีหน้าที่ในการสร้างโมเดลหรือแบบจำลองโดยใช้อัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์แล้วก็สถิติค่ะ เพื่อที่จะทำนายแบ่งกลุ่มหรือว่าจัดกลุ่มตามโจทย์ทางธุรกิจค่ะ ส่วน Data Engineer นะคะก็จะมีหน้าที่ในการออกแบบรวบรวมแล้วก็จัดเก็บข้อมูลจากหลากหลายแหล่งนะคะให้เป็นระบบเพื่อที่จะให้ Data Analyst นะคะแล้วก็ Data Scientist สามารถที่จะนำข้อมูลที่มีคุณภาพไปใช้งานต่อได้อีกทีค่ะ
รบกวนน้องแนนช่วยเล่ารวมๆให้หน่อยค่ะ รู้จัก STelligence ได้ยังไง หรือว่าเริ่มต้นมาทำงานที่ STEL ได้ยังไงคะ
รู้จัก Estelle ตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เคยไปบรรยายแล้วก็เวิร์กช็อปที่คณะอยู่หลายครั้งเลยค่ะ ก็เลยทำให้ได้รู้จักในฐานะบริษัทด้าน Data เป็นที่แรกๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาฝึกงานในสายงานของ Data กับที่นี่ในระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบเนื้องานของที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างตรงกับความสนใจแล้วก็ความถนัดของตัวเองด้วยค่ะ หลังจากเรียนจบก็เลยตัดสินใจมาสมัครทำงานกับที่นี่ต่อค่ะ
ในมุมมองของน้องแนนคิดว่า environment ในการทำงานกับ STelligence สนับสนุนสายงานนี้ยังไงบ้างคะ
เนื่องจากหนึ่งใน solution หลักของที่นี่นะคะก็คือเรื่องของ Data ค่ะการทำงานที่นี่เลยช่วยสนับสนุนการทำงานในสาย Data มากๆเลยค่ะเนื่องจากมีโปรเจกต์ของลูกค้าที่เป็น solution ด้าน Data ค่ะเข้ามาตลอดทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ challenge อยู่ตลอดเลยค่ะแล้วที่นี่ก็ส่งเสริมการ training ให้พนักงานได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยค่ะก็เลยคิดว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่มี environment ที่ดีสำหรับการเติบโตในสายงานนี้ค่ะ
จากที่ได้ทำงานมาน้องแนนมีสิ่งที่ภาคภูมิใจหรือว่าความท้าทายในงานที่ได้ทำที่อยากจะมาแชร์ไหมคะ
คิดว่าการทำงานที่นี่มีความท้าทายค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละโปรเจกต์ Data ของลูกค้าอะค่ะก็จะมี solution ที่หลากหลายมากเลยค่ะ แต่ละงานก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเจออุปสรรคใหม่ๆให้ได้ challenge อยู่ตลอดเลยค่ะ แต่ว่าคนในทีมก็จะให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะทำให้สุดท้ายอะค่ะก็จะไม่ใช่การทำงานให้จบๆไปแต่ว่าทำให้เราได้เรียนรู้ทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ติดตัวมาด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้น้องแนนฝากถึงคนที่สนใจงานสายนี้ ถ้าจบมาไม่ตรงสาย หรือว่าอยากย้ายสายมาทำงาน Data ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะต้องศึกษาความรู้พื้นฐานที่ควรมีในสายงานของ Data นะคะแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเรามีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนอะไรนะคะก็จะทำให้มีทิศทางในการเตรียมตัวมากขึ้นค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองอยากจะทำตำแหน่งไหนในสายงานของ Data ก็อาจจะต้องลองฝึกฝน skill พื้นฐานของสายงาน Data ในหลายๆ part ดูค่ะเพราะว่าการฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำจริงนะคะก็จะช่วยทำให้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้นค่ะว่าตัวเองอยากจะไป way ไหนในสายงานนี้ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณน้องแนนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาแชร์ในมุมมองของ Data Analyst Data Scientist Data Engineer ให้เราได้รู้กันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะทำงานในสาย Data ร่วมงานกับเรานะคะ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งที่เปิดรับได้บนเว็บไซต์ STelligence เลยนะคะ สมัครเข้ามาแล้วก็มาทำงานด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่กับ